นะ
ท่านผู้ชมฮะสลับมาดูเรื่อง อุบัติเหตุกันบ้าง
อืม
เมื่อวานนี้ตอนเย็นหกโมงเย็นพื้นที่ของสน.ทองหล่อนะครับตำรวจไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันหลายคันมีคนได้รับบาดเจ็บ อยู่ในซอยสุขุมวิทสามสิบเก้านะครับตรงนั้นเขาเรียกสามแยกฟูจิก็ไปเจอรถเก๋งสีแดงพลิกตะแคงขวาอยู่กลางถนน คนขับชื่อ นายภูสนะพดุงกลิ่นอายุประมาณสักสามสิบเป็นคนขับ นี่นะฮะเป็นรถเก๋งสีแดงนะครับ แล้วก็อันนี้อย่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นี่รถเก๋งคันนี้ ขับมา
อืม
เห็นไหมฮะ แล้วก็ชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ เต็มที่เลยนะฮะ คนขับรถจักรยานยนต์เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส ชื่อคุณวันดีหานจันทึก ข่าวว่าข้อเท้าเกือบขาด
โอ้โห
โอ้โหถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬานะครับแล้วก็ยังมีรถได้รับความเสียหายอีกสี่คัน
นี่เราไม่เห็นคนขับมอเตอร์ไซค์เลยเห็นไหม
ไม่เห็นเลยว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างๆนั่นน่ะ
คนขับบอกว่าเออขับมาถึงตรงนี้นะฮะ ก็จะรีบแซงรถคันหน้า แต่แซงไม่พ้น นะฮะแซงไม่พ้นแล้วก็จะเหยียบเบรกแต่เผลอไปเหยียบคันเร่งแทน เลย
เอ๊ะ
ชนกับรถมอเตอร์ไซค์เข้าเต็มที่เลยนะฮะ แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ไปอัดชนกับแท็กซี่แล้วรถคันนี้ก็พลิกตะแคงไปชนกับรถคันอื่นอีก
ครับ
มีรถได้รับความเสียหายไปอีกสี่คัน
รถตัวเองอะพลิกตะแคงใช่ไหมเนี่ย
ใช่อ่าคันนี้คันคันเกิดเหตุแล้ว
คันเนี้ย ที่เราเห็นเนี่ยหลุดจากจอไปอ่ะเมื่อกี้นี้
ใช่
นะ แล้วตัวเองเป็นอะไรมากไหม
ก็ไม่มากนะฮะไม่มาก
อืม อยู่ในรถใหญ่นะ
ใช่
อยู่ในรถเก๋งอ่ะ
แจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วไม่มีนะฮะ โอ้โหชนเต็มแรงเลย
นี่
มอเตอร์ไซค์นั่นเจ็บหนักเลยนะ
ใช่น่าสงสารนะ โดนมาข้างหลังเลยอ่ะ
เต็มที่เลยไม่ทันได้ระวังอะไรเลย
ลำบากแน่มอเตอร์ไซค์
อีกที่หนึ่งนะฮะสิบโมงของเมื่อวานนี้ที่สุราษฎร์ธานี มีเหตุรถตู้ ขนนักท่องเที่ยวนะฮะรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยวตกลงไปในอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภา
อืม
ที่อำเภอบ้านตาขุนนะครับเนี่ยนะฮะ จุดเกิดเหตุก็เป็นตรงนี้นะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ประจำท่าเรือท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภาตอนนี้บอกว่าเขาบอกนี่ให้ท่านผู้ชมดูนะอย่าให้ดูอีกทีภาพมาเร็วไป อยู่ๆรถตู้คันนี้ก็พุ่ง โอ้โห ตกลงไปตรงนั้นเนี่ยเขาจะเป็นโป๊ะนะฮะ จะเป็นโป๊ะเพื่อสร้างท่าเทียบเรือ ปรากฏว่ารถตู้คันนี้ตกลงไป คนขับเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อคุณชนันทธิดา อายุสามสิบเก้าบาดเจ็บไม่มากนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นเนี่ยส่งนักท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้วมีมีแค่คนขับคนเดียว
นี่ โอ้ อืมอืม
นี่นะฮะ
อืม
จริงๆแล้วมีนักท่องเที่ยวมาสิบคนเขาก็ส่งส่งที่ท่าเรือไปเรียบร้อย
ตอนแรกดูข่าวเนี่ยตกใจเลย
หรือว่ามีนักท่องเที่ยวใช่ไหม
นึกว่าโอ้โห
ถ้ามีนักท่องเที่ยวด้วยแย่เลย
เออ
นี่จม จมลงไปในอ่างเก็บน้ำเลยนะฮะ สอบถามจากคนขับเนี่ย เอ่อเขาบอกว่า
คน
ไม่ทันได้ระวังนะฮะ
คนขับเป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหม
คนขับเป็นผู้หญิง
เออ
โอ้โห
แล้วไปถูกช่องเป๊ะเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่ชนลงชนราวอะไรเลยไปถูกช่องเป๊ะ ยังสร้างไม่เสร็จเลย
ยังสร้างไม่เสร็จ
นี่ใช้บริการคนแรกคันแรกเลย
เรียบร้อยเลย
โอ้โห
จริงๆเขามีเครื่องกั้นเอาไว้ด้วยนะก็ขับเลยเครื่องกั้นไปแล้วก็พุ่งตกลงไปในน้ำ
อืม
อืม
คือกว่าจะมาถึงจุดเนี้ย เนี่ยโอ้โหสูงนะท่านผู้ชมดูมุมนี้เห็นไหม
อืม
สูงเลยอ่ะ เออ ยังดีนะที่ไม่มีนักท่องเที่ยว
ใช่
ถ้ามีนักท่องเที่ยวแล้วเรื่องใหญ่แน่นะฮะ
อันนี้เขาคาดว่าน่าจะเหยียบเหยียบผิด
แล้ว
เหยียบผิดนะฮะ ไปเหยียบคันเร่งเข้า
แล้วก็ในเวลานั้นมีคนอยู่เยอะด้วย
อืม
เออเป็นเวลากลางวันเนี่ย
ใช่
เราก็จะเห็นจากคลิปนะมีคนอยู่ก็ช่วยๆกันรีบช่วยกันเลยใช่ไหม
อืม
เออ เห็นไหมฮะ พุ่งไปเลย
โอ้โห
ตรงเป๊ะตรงช่องเลย เออรีบวิ่งไปช่วยฮะ
คนวิ่งไปช่วยเต็มเลย
เออนี่สองเหตุการณ์นี้เหมือนกันเลยนะแบบเหยียบผิด
เหยียบผิด
ดูสิฮะ
เหยียบผิด
เออจะเหยียบเบรกไปเหยียบคันเร่ง โอ้โห
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย